ไหม
ฮะ
จะช่วยไหม
เออมาช่วยดูที่กล้องใช้ได้ไหม
แม่เขายังทะเลาะกันอยู่เลยนะมึงเห็นไหม ถ่ายได้ยังแม่โอเคครับเดี๋ยวไว้ถ่ายตอนที่ห้าหน่อย หยอกหยอกถ่ายได้ไหมถ่ายได้ไหม
มึงอยู่ก็อยู่ไปกูไม่อยู่คนนะ
แม่บอกได้แล้วเอ้ยมาถ่ายเขาหน่อยแม่เขาอุตส่าห์เดินมาเที่ยวแล้ว
ฮะ
แล้วเดินมาเที่ยวอ่ามามาเดี๋ยวผมถ่ายให้เดี๋ยวแม่นั่งคู่เลยครับโอเคครับแม่ อ่ะแม่หายไปอีกแล้วแม่
อ่ะ
หยอกหยอกหยอกเอามึงมานั่งคู่เขาหน่อยเขาอยากถ่ายคู่ด้วย
อ่ะพูด แม่
เออ
ชุดตัดร้านใครอะแม่ ว่าจะสั่งมาไว้ลำถวายมือ ชุดเหลืองสวยกว่าได้เดี๋ยวคราวหน้าแม่มาหนูใส่ชุดเหลือง
เออ อ่ะอีดงมึงดู
เอาแม่หันหน้าแม่หันหน้ามาทางนี้
เออ
กล้องอยู่ทางนี้แม่นะ
เออเออไออีดงมึงดูดิหน้าจอเขามืดอีกแล้วว่ะ กูยังไม่ได้ทำอะไรเขาเลยเนี่ย
เอาอย่างนี้แม่ไปตกลงกับโทรศัพท์แม่ก่อนนะคะ ไม่ถ่ายแล้ว <laughs> ถอดใจแล้ว ขอบคุณนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดใช้ได้เมื่อไหร่เดินมาทันทีหนูจะเดินไปถ่ายด้วยทันที
ขอบคุณนะครับเดี๋ยว
กลัวกูไหมเนี่ย
กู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 ไปแล้วกูไม่อยู่เลยยูเวนกูไปแม่งเลย
เอ้า เวรเอ้ย
อ้า
เกลียดกูมึงไม่ต้องตามกู
วเฮ้ย ใจครับท่านผู้ชมนะหรือว่าไอ้คนนี้จะเป็นครับโอ้โห โอ้โห เฮ้ยอะ เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว เอาแองจี้หนีแล้ว เออ มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ง้อไอ้สัส มึงนี่สร้างคอนเทนต์ได้ทุกวันนะ นี่ใช่แม่คนเดียวที่ขำศรีสัชนาลัยมึงเปล่า
เออใช่
ใช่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 
โอ้สงสารแกว่ะ
เขาชอบเขาชอบเอาเอารับรางวัลก่อน
แม่ขำเบาๆหน่อยเดี๋ยวปอดพัง ขอบคุณแม่วนิดานะครับขอบคุณครับ
เขาชอบเขาชอบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห ขำยังก็มีเรื่อง
บายบายแล้ว
ครับคุณบิ๊กเลยครับขอบคุณครับ
ไอ้ขอน้ำแดงมาถวายกูแล้ว
เอ้ย
ขอบคุณครับผมครับ เบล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  ขอบคุณครับ
ตายตายตาย
เบลเบลเบลรับรางวัลรับรางวัล
แย่ๆมึงไปดูคนดูดิ
เขาชอบไหมเขาชอบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้เลยจ้าได้เลยเนี่ยได้ครับ
เหน็บเหน็บไว้ดิ
ขอบคุณครับ
โอ้แม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ อันเน็บเน็บให้เน็บพี่ก็จะชื่นใจ
สวัสดีครับ
ยืนดิยืนดิเดี๋ยวก็เหน็บให้อันนี้มันเป็นไว้แบบพวกแบบเหน็บกระเป๋าเหน็บห้อยหูกางเกงอะไรเงี้ย
มันอ๋อเนี่ยหูกางเกง อ่า เออนั่นแหละเออ โอ้โห น้านะจะมีใครเข้าหาผมไหมอะ
โอ้โหวันนี้น้าลากกระต่ายมาได้เหรอฮะ
สุดยอดเลยนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ไอ้ตักมาแล้วอ่ะเอา
เอ้ยได้แล้วได้แล้ว
เออได้แล้วได้แล้วมานี่มาเดี๋ยวผมได้ให้โอเค
เออมึงมึงต้องเป็นคนถ่ายนะ
เออเออเออ
มึงเป็นคนถ่ายให้กูนะ
เออเออ
ไอ้เบลมาด้วยทีเดียวเลยเดี๋ยวเผื่อแม่เขาจะเร็วเร็ว
ไอเบลมาเร็วเร็วเร็วทีเดียวเร็ว ไอเบลไปเร็วไปยืนเร็วเดี๋ยวกล้องค้าง
เร็วมา ไอ้เบลมานั่งดิ
ไอเบลเร็วนั่งเอาสามสองหนึ่งยิ้ม ถ่ายแล้ว แม่ได้แล้วแม่ ยินดีกับแม่ด้วย โอ้ย แม่งเอ้ย
ดีใจกับแม่ด้วยนะ
นี่ถ่ายรูปกูนึกว่าชิงแชมป์บอลยูโร รุ่นอะไรขนาดนี้
ดีใจอ่ะดีใจกับคุณแม่เขา
ไปไป ไปถือถือได้ได้นี่นะเออถือถือให้น้องหน่อยจะถ่ายรูป
อ๋อ
จะถ่ายรูปสองกลัวค้าง
ถ่ายรูป
ถ่ายใครบ้างครับ สามคน
อำซะแม่ไม่กล้าลุกมาถ่าย ขอบคุณครับ
หายถ่ายเขาด้วย
อ๋ออ่า
เออ
เออ วิดีโอวิดีโอหนูไม่แคปอ่ะนะลูก นี่อีดงก็ไม่เห็นเจ้าของโทรศัพท์สิ ยืนดีๆเอออ่ะหนู มาอ่ะแม่แม่เสื้อส้มยืนหน่อยนะแม่
เออ
ได้รูปได้รูป
แม่แม่แม่ยืนหน่อยแม่
เอ้ยเรามาจริงเว้ย เออแม่มาแม่มา เออแม่มาแม่มา เอาแล้ววะ
โอ้นี่ ดีนะไฟสว่างถ้าไฟมืดๆกูคิดว่าลิเกเลยเนี่ย
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่ใส่เสื้อแวบกว่าลิเกอีกอะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดยอดเลย
ขอบคุณครับเออ
ขอบคุณครับแม่
นึกว่าชุดลำเพลงฝ่ายหญิง
<laughs>
น่า